ยินดีต้อนรับสู่อุสคารับเดตแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยียานยนต์และรถรุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าคุณรักรถยนต์และต้องการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ วันนี้เรามาพร้อมกับสุดยอดยนตรกรรมไฟฟ้าที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถหรู 2025 BMW iX รถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาแค่เพื่อแข่งขัน แต่มาเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวคิดเกี่ยวกับอนาคตขององค์การขับขี่ BMW iX ปี 2025 ถูกออกแบบมาให้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ที่ไม่ได้เป็นเพียงเอกลักษณ์ของแบรนด์ แต่ยังทำหน้าที่เป็นแผงอัจฉริยะที่ซ่อนเซ็นเซอร์ กล้องและเรดาร์ขั้นสูงเพื่อช่วยในการขับขี่อัตโนมัติและเพิ่มความปลอดภัย รูปทรงของตัวรถได้รับการออกแบบให้ลู่ลม ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานทำให้รถสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นโดยไม่เปลืองพลังงาน การออกแบบภายในสุดหรูหราและล้ำสมัย เมื่อเปิดประตูและก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับการออกแบบที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเลานอสุดหรู BMW ได้เลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เบาะที่นั่งบุด้วยหนังแท้รีไซเคิล ให้สัมผัสที่หรูหราแต่ยังคงรักษาความยั่งยืน แผงคอนโซลกลางออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย พร้อมปุ่มควบคุมแบบคริสตัลที่สะท้อนแสงอย่างหรูหรา หลังคากระจกพาโนรามาไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ คุณสามารถเปลี่ยนจากกระจกใสเป็นทึบเพียงแค่กดปุ่มเดียว เพิ่มความเป็นส่วนตัวและช่วยลดแสงแดดในวันที่อากาศร้อน พละกำลังและสมรรถนะที่ไร้ขีดจำกัด BMW iX 2025 รุ่น M60 นั้นมาพร้อมกับพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ให้กำลังสูงสุดถึง 610 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาเพียง 3.6 วินาทีนี่คือความเร็วระดับเดียวกับซูเปอร์คาร์ แต่ให้การขับขี่ที่เงียบและราบรื่นกว่าที่เคยสัมผัส ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในเมืองหรือทางโค้งบนภูเขา ระยะทางและการชาร์จไฟที่รวดเร็ว หมดกังวลเรื่องระยะทางด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ล้ำสมัย BMW iX 2025 สามารถวิ่งได้ใกล้กว่า 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งและหากต้องการชาร์จด่วนเทคโนโลยี Fast Charging ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มระยะทางได้ 150 กิโลเมตรในเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นรองรับทั้งการชาร์จแบบไร้สายและการชาร์จผ่านระบบพลังงานหมุนเวียนทำให้มั่นใจว่าทุกพลังงานที่ใช้ถูกนำกลับมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบอัจฉริยะ BMW iDrive รุ่นใหม่ล่าสุด BMW iX ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ไฟฟ้าแต่ยังเป็นรถยนต์อัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่ ระบบ iDrive รุ่นใหม่ล่าสุดสามารถตอบสนองต่อเสียงพูดของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติ จอแสดงผลโค้งแบบ OLED ขนาดใหญ่ช่วยให้ข้อมูลทุกอย่างอยู่ตรงหน้าคุณ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางระบบความบันเทิงหรือข้อมูลการขับขี่ เทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำยุค BMW iX 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินถนนตัวรถสามารถประเมินสภาพแวดล้อมรอบตัวแบบเรียลไทม์และตัดสินใจล่วงหน้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นิยามใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าหรูหรา BMW iX 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ไฟฟ้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด สมรรถนะสูงและเทคโนโลยีอัจฉริยะมันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความยั่งยืนอย่างลงตัว นี่คือ BMW iX 2025 รถยนต์ที่ไม่ได้แค่สร้างมาตรฐานใหม่ แต่มันกำลังเปลี่ยนนิยามของรถยนต์ไฟฟ้า ขอบคุณที่รับชมอุสคารับเดต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า